านพี่หนีกัน
ไหนปลา ปลาแซลมอนยังไม่ทันตายเออได้ปลาแซลมอนแล้ว ได้ปลาแล้ว ได้ปลาทั้งสองอันเลย มันจะเก็บปลาใหญ่ไปบ้าน มันกิน มันไปกินปลาของฉัน ปลาแซลมอนได้หนีแล้ว บ้านอยู่ไกลชะมัดเลย บ้านนี้หรือเอาบ้านนั้นหรือเอาบ้านนี้วะ บ้านนี้กว้างกว่า ปลา ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ได้สิบเอ็ดอันเลย ปลาตัวน้อยได้ ปลาตัวน้อยสุดได้สามอัน แซลมอน ปลาแซลมอนน้อยนิดนึงได้ห้าอัน มันมีคนจองแล้ว อ๋อวะอีจู ลาลาลาอีวะอีจู ฉันจะไปวัด วัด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 เมื่อกี้ท่านเลยได้ประคาแรก น่ะ มันมาไปไงอ่ะ เห็นไหมมันไม่ไปเลย นะนะ มันไปไปเลย พยายามสิไปขาไกล เฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว เร็วแล้ว เฮ้ยเร็วแล้ว สิขุดเลย บายบายบายเดี๋ยวกลับมาใหม่ ตัวที่มันอยู่แต่ว่าไปป่าให้ ชาวบ้านด้วย ไอเดียบ้านเฮา ลงรถ ในบ้านเฮา ขอเลยว่า มันก็มาเกิดบ้านนี้ ว่าแม่นบ้านนี้ ตัวนี้ เฮ้ยประตูฉันเปิด บ้านเฮา
บัสโอเค
อ้าว ขุดของอะไรไม่ได้เลยนะ ตัดไม้ได้ไหม เดี๋ยวตัดไม้ก่อน ตัดก็ไม่ได้แต่ตีปลาได้
จ้าผ่าไม่ได้
โอเค
หมายถึงจะเหยียบเปื่อย
โอเค้
โอ ย
โอเค โอ้ย โอ้ยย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  ยยยย
โต๊ะค่ะไม่ได้บัส ค่ะ
โชว์ตรงนี้ไปไปบังการ์ตูนดีกว่า ดีดีดีเลยเก่งไปกัน เอ้ยชีก็ได้อีอูราโซอิโรอิเดตา